โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม chimeraland อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็พอดีผมลงคลิปแนะนำการอัปเกรดบ้านไปนะครับผม ก็มีน้องคนหนึ่งถามเข้ามานะครับ ว่าไม้หายากอายุยืนหาจากไหนนะครับผม มันก็หาได้ทั่วไปจากแมปนะครับ ไม้คือที่ผมเข้าใจนะครับ เป็นไม้ตัวนี้นะครับผมที่ ที่ค่อนข้างหายากนะครับในใน ในเกมนะครับผม เพราะว่าเป็นระดับสีม่วงขึ้นไปเนาะ ในช่วงเริ่มต้นของเกมมันก็ค่อนข้างหายากนะครับ แต่ว่า มันมีอยู่ในแมป ของเรานี่แหละครับนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะไปตัดนะครับ เราก็ต้องมีขวานตัวนี้แหละครับ ระดับสีม่วงนี่แหละครับ นะครับ ไม่งั้นมัน ตัดไม่ได้นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถเอาไปคราฟเอาไปทำอย่างอื่นได้เป็นวัตถุดิบคราฟอย่างอื่น อย่างเช่นไอ้ตัวเนี้ยนะครับ เป็น หน้าไม้นะครับผมนี่ เอามาคราฟได้นะครับ ผมก็มีอยู่แปดอันนะครับ พอดีเพิ่งไปฟาร์มมา แต่ก่อนอื่นเลย ผมก็อยากจะแนะนำนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะไป ลุยไปหากันเนี่ย ผมแนะนำนะครับให้ไปซื้อของก่อนนะครับ ก็คือ หน้าไม้นะครับผมเป็น หน้าไม้สีม่วงที่เราคราฟได้ แต่ก็ต้องใช้ไม้อายุยืน แต่ว่าขวานเนี่ยไม่จำเป็นต้องคราฟนะครับ ขวานเราซื้อได้เลยนะครับ ขวานนี่คือเข้ามาที่ home shop ของเรานะครับ กดเข้าไปเลยครับ ใช้เงินในเกมซื้อนะครับผมนี่ครับขวานตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมาแล้วนะครับ เพื่อที่จะเอาไปตัดไม้ตัวนั้นแหละครับผม นี่ครับ อันแรกเลยครับ ราคา สามพัน ค่อนข้างแพงนะครับผม คือถ้าไม่มีขวานตัวนี้มันก็เปล่าประโยชน์นะครับ เราตัดไม่ได้นะครับ ไม้ตัวนั้น โอเคนะครับ เราก็ซื้อเลยนะครับ อย่างอื่นมันก็มีขายนะครับผม แต่ว่าผมยังไม่ค่อยสนใจตอนนี้นะครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูวิธีการตัดกันเลยนะครับผม ไปกันเลย ซึ่งอันนี้ก็คือต้นไม้อายุยืนที่เราหากันนะครับ นี่ลองกดดูครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมก็เป็นจะเป็นต้นสีแดงแบบนี้นะครับ เป็นต้นไม้อายุยืนนะครับ นี่ครับ อุ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยวไฟมา แต่ว่าเราตัดยังไม่ได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้พกขวานมานะครับผม เดี๋ยว ขออนุญาตหนีไฟป่าก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านไปเอาขวานมา เดี๋ยวเรามาลุยกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราไป ซื้อขวานมาแล้วนะครับ ที่บ้านนี่เห็นไหมครับ มันก็ต้องสวมใส่ก่อนนะครับผม สวมใส่ถือขวานไว้นะครับ แล้วก็ตัดได้เลยนะครับผม ซึ่งต้นไม้อายุยืนหายากเนี่ย มันก็จะมีพวก สัตว์ พวกสัตว์นะครับคอยรักษาอยู่นี่เห็นไหมครับ ซึ่งค่อนข้างเก่งนะครับเลเวล ค่อนข้างสูงนะครับเลเวลสามสิบห้านะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ลอยได้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาพวก หน้าไม้ปืนหรือว่าพวกขลุ่ยนะครับในการสู้กับตัวนี้นะเตรียมมาด้วยนะครับอาวุธระยะไกลนะครับ เจอมันลอยทีเราก็ลำบากนะครับขอเรียกสัตว์ออกมาช่วยก่อนนะครับแล้วก็ไอตัวนี้ค่อนข้างที่จะตีแรงนะครับผมแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราฆ่ามันได้แล้วเนี่ยเราก็จะได้ไม้อายุยืนแล้วก็ของอื่นๆนะครับสุ่ม drop มาให้อีกนะครับผมแล้วก็ไปตัดต้นไม้ได้ต่อนะครับ ซึ่งต้นไม้ต้นนี้เนี่ย มันก็ตัดได้ค่อนข้างหลายทีนะครับได้ไม้อายุยืนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับคุ้มค่ากับการหานะครับไม้อายุยืนก็ หา บินหาได้ทั่วไปนะครับมันก็จะเป็นต้นสีแดงๆเด่นๆแบบนี้แหละครับแล้วก็มีสีรุ้งนะครับถ้าเราเจอนะครับผม โอเคอันนี้เราก็ ยิงๆไปครับเดี๋ยวขออนุญาตปั๊มยาแล้วก็เดี๋ยวตัดไปตอนจบ ตอนฆ่าตัวนี้ได้เลยแล้วกันนะครับผมโอเค โอเคครับตอนนี้ก็ ตัวเทพรักษ์นะครับผมขออนุญาตเรียกเทพรักษ์เลยแล้วกันนะครับก็ได้ตายลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับตัวที่คุ้มกันต้นไม้นะซึ่งก็ drop ของลงมาก็คือไม้อายุยืนนะครับหนึ่งชิ้นนะครับผมแล้วก็เราก็จะได้อย่างอื่นอีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับได้ อี พี มาด้วยนะครับแล้วก็ไปตัดต่อครับตอนนี้ก็ สบายใจครับตัดไปเรื่อยๆครับ ลุ้นให้ไม้อายุยืน drop ให้เราบ้างนะครับนี้เราก็ตัดได้ไม้ธรรมดาด้วยนะครับตัดไปครับ นี่ครับ โอเคอัดอยู่นะครับผมกลัวไม่ได้อัดนะครับผมโอเคตัดไปตัดไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายนะครับว่ามันจะได้ กี่ชิ้นกันนะครับเรียบร้อยครับตัดล้มลงไปเรียบร้อยแล้วครับ โอเค นะครับนี่ ก็ อย่างที่บอกนะครับขวานเราซื้อได้นะไม่จำเป็นต้องใช้ไม้อายุยืนในการคราฟเนาะแต่ไม้อายุยืนเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ขวานในการตัดนะครับผมซึ่งขวานก็มีความคงทนของมันอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็มาสรุปกันเลยนะครับว่าที่ไป บู๊กับต้นไม้มาเนี่ยมันได้อะไรบ้างได้ไม้อายุยืนมาแปดอันนะครับแล้วก็ได้ต้นไม้มาปลูกด้วยนะครับเป็นเมล็ดพันธุ์ของมันมาตั้งสามต้นนะครับผม ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับเราสามารถเอาไปปลูกได้นะครับ สามต้นนี้นะครับเอาไป ปลูกได้ เป็นสามต้นเลยนะเออทำเป็นเล่นไปแล้วก็จะได้ไม้อายุยืนมาอีกเยอะเลยนะครับผมก็ที่ปลูกเกมเขาสอนอยู่แล้วครับทุกคนก็น่าจะวางเป็นนะครับนี่ครับสามารถมาปลูกได้นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ ปลูกคาอยู่สองต้นนะครับโอเค ก็ต้องดูดีๆนะครับ เดี๋ยวมีคนมาแอบตัดนะครับ ปลูกแล้วก็ต้องเฝ้าไว้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ วิธีหาไม้อายุยืนนะไม้พิเศษนะครับผม ก็มีประมาณนี้ครับ ก็คือวิ่งไปทั่วแมปเจอก็ใช้ขวานนะครับ จำเป็นต้องมีขวานนะครับ ใครจะออกล่าไม้ชนิดนี้นะครับ แนะนำครับซื้อขวานไปด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้ามีใครมีวิธีหาไม้ง่ายกว่านี้ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม